New construction options.
มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่
Building.
channel PPS Studio ครับ อยู่ด้วยกันกับผมในเกม
Construction complete.
Red Alert Online ครับ map
Building. New construction options.
ออยแบบ 6 คนนะฮะ เล่นกันแบบ FFA ครับผมคุณผู้ชม
Construction complete. Building.
ในเกมนี้ผม random ได้เป็นทางฝั่งของพันธมิตรนะ
New construction options. Unit ready.
ไปเริ่มต้นในการ เอา
Construction complete.
American Shepherd ไปเปิด map ฮะ
Unit ready. Building.
ยึดปั๊มยึด ปั๊ม
Construction complete.
ลงแรกนี่เดี๋ยวผม
Unit ready.
ข้างในหน่อยดีกว่าครับช่วงนี้มีคนจับตามองนะคุณผู้ชมว่าใครวางลงแรกข้างหน้านี่คือ
Building. New construction options.
PPS แล้วเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
Building.
ฮะ
Unit ready.
เราจะไม่ให้เขา รู้ตัวโดยเด็ดขาดว่าเป็นเราครับคุณผู้ชม
Construction complete. Building Unit ready.
ถ้า รู้ตัวเมื่อไหร่นี่โดนลุมเมื่อนั้นนะ
Ore miner Building.
ห้ามรู้พวกนายห้ามรู้เด็ดขาด
Unit ready. New construction options. Ore miner under attack.
ผมมาเปิด แมปบ้านข้างล่างนะบ้านข้างๆบ้านเขียว บ้านเขียว
Construction complete.
เดี๋ยวเรา จะใช้ spy กับ
Ore miner under attack.
เขาคุณผู้ชม เราต้อง รู้ภายในของเขาให้ได้มากที่สุดนะ
Unit ready. New construction options.
มานี่ 2 คันเก็บกล่อง2คันไว้เก็บ
Ore miner under attack.
กล่อง 2คันไว้เตรียมไว้ใช้ spy ฮะ
Construction complete. Unit promoted. Unit ready.
spy มาเลย
Training.
แล้วก็คน บินคน warp ไม้พร้อม
Low power. New construction options. Construction complete.
ไฟฟ้าปั๊มแก๊ป
Building. Unit promoted. Unit ready.
ปลอมตัว
Construction complete.
ไปฮะ
Unit ready.
วางแก๊ปไปก่อน
Construction complete.
ปั๊มแล้วก็ลงรถมาเพิ่ม
Building. Unit ready.
มานี่ ถ่ายกำแพงออกสิ
Unit ready. Unit ready.
เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วเตรียมตัว แต่ต่อไปเราจะออกไปในบ้องด้วยนะ
Construction complete. Unit ready. Building.
ถัดไปเราจะออกไปในบ้องนะคุณผู้ชม
Unit speed upgraded.
ปล่อยบ้องมาช่วย
Unit ready.
จริงๆการเดียนมันเยอะว่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวผมอาจจะ
Unit ready.
ต้องรอนะฮะ
Construction complete.
ต้องรอก่อน
Building.
สักครู่สักครู่ สักครู่เราต้องรอก่อนสัก
Construction complete.
ครู่ฮะอย่าเพิ่งใจร้อน
Unit ready.
โอ้มีคนมาเปิด แมปผมนะโอ้ปิดแก๊ปแล้ว
Our base is under attack. Unit ready.
ปิดแก๊ปแล้วปิดแก๊ปแล้ว
Building. Unit ready.
แย่แล้วอย่างนี้มองไม่เห็นแล้ว
Construction complete.
เอาคนบินไปกินซะไป ผมต้องเพิ่มคนบินขึ้นมาอีกหน่อยนะ
Building.
คุณผู้ชม
Unit ready.
เดี๋ยวเอาคนบินไป จัดการกับการเดียนเขาด้วยนะฮะ
Unit lost. Construction complete.
ช่วยได้เยอะนะการเดียนนี่มันสอยคนบินช้ามากคุณผู้ ชม
Unit ready.
เสีย เปรียบนะเสียเปรียบเรานายเสียเปรียบเรานะจะบอกให้
Unit lost. Unit ready. Unit ready. Unit lost.
อุ้ย เร็ววิ่งวิ่งวิ่งลูกวิ่ง วิ่งลูกวิ่ง
Unit ready. Building infiltrated.
นิด เดียว
Unit lost. New technology acquired.
โอ้โหเมื่อกี้ถ้าเกิดช้ากว่านั้นอีกก้าวเดียวโดน แน่คุณผู้ชม
Unit ready.
โอ้หวุดหวิดนะวิ่งลอดปากหมาไปได้แบบหวุดหวิดโอ้โอ้ย
On hold. Building. Training.
โอ้ยโอ้ยอะไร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 
Unit ready.
อะไร
Unit lost.
มาสอยทำไมเนี่ย
Building.
คนกันเองแท้ๆ บ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ย
Unit ready.
มาสอยเราหาอะไรเนี่ย คนวับไปเฝ้าตรงนี้ไป
Unit lost.
กันมักปั๊มไว้ก่อน
Unit ready.
Construction complete.
ฐานคนนี่มาเกิดตรงนี้ดิ
New rally point established.
ต่อยเราเล่นอยู่ฮะคุณผู้ชม
Building.
นิสัยไม่ดีเลย
Unit ready.
มาไอ้บ้องมาเตรียมตัวเดี๋ยวผมจะไปเอาสปายฐานคนด้วยนะฮะ
Construction complete.
ดูนะดูนะบอกแล้วคนบินเนี่ยมันทำงานเร็วกว่าเห็นไหมการเดียนเนี่ยแพ้คนบินนะฮะคุณผู้ชม จะบอกให้ จะบอกให้ จะบอกให้การเดียนมันแพ้คนบินไอ้น้องลงเรียบร้อย
Infiltrated.
ยิงฐานแม่ทิ้งเลย
Unit ready.
ไม่เลี้ยงฮะ
Acquired.
อันนี้ไม่มีการเลี้ยง เอาจริงตลอดแหละ
Building. On hold.
เอา2คันก็พอ
New construction options.
ก็
Building.
นี่เอารถถังมาเพิ่มฮะแล้วเดี๋ยวเราเอา Prism Tower มาช่วยด้วย รถสอยไปอยู่ฝั่งนู้นไป
Construction complete.
มาทำไมมาทำไมอะไรอะไรอะไรมายิงอะไร
Complete. Cannot deploy here. Unit ready.
รถถังวางไปฮะ แจ๋ว เอาฐานแม่ไปกลางด้านหลัง2อันไปเลย
Unit ready.
เพิ่มความเร็วในการออก unit ขึ้นมาหน่อยฮะคุณผู้ชม
Training.
ปั๊มน้ำมันนี่เราเฝ้าด้วย Prism Tower นะฮะแต่จริงๆมันไม่พอหรอกนะแต่มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งฮะคุณผู้ชม
Construction complete.
โอเคไฟฟ้า
Unit ready. Construction complete. Unit ready.
ก็ป้อมสอยตรงนี้แล้วก็ไฟฟ้ามาเพิ่มอีกครับ
Construction complete.
โอ้จบไปแล้วหนึ่งเหรอเล่นกันเร็วจังวะ
Unit ready.
เล่นกันเร็วจังเลยอู้
Construction complete. Unit ready.
ไปยึดปั๊มกลางอ่ะเดี๋ยวเราจะไปยึดบ้าง
Unit ready. Building.
ขอกันบ้างแบ่งกันบ้าง
Construction complete.
ยิงทิ้งแม่ง ป้อมเนี่ยยิงทิ้ง ยิงทิ้ง
Unit ready.
ยิงทิ้งให้หมดอู้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
Unit lost.
สวยแล้ว คนบินเขาติดยศอุ้ยเอาเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆไอ้น้อง
Our base is under
ใจเย็นๆไอ้น้องคนบินมานี่เร็วมันยิงปั๊ม อุ้ยโหดโหดโหดเหลือเกินอย่าอย่าโอ้ย
Building.
ไอ้สารเลวนี่
Construction complete.
ได้เลย
Unit promoted.
ผมเจอกูได้เป้าหมายแล้ว
Unit lost.
บุกมายิงปั๊มเลยฮะคุณผู้ชม
Unit lost.
ถึงแม้เราจะไปยิงมันก่อนก็ตาม
Unit ready.
แต่มันก็ไม่ควรทำเราขนาดนี้มันของมันไม่แตกของเราแตกอะคุณผู้ชม
Construction complete.
แม่งโกงฮะ
Unit lost.
โอ้ลืมบอกไปนะเกมนี้ผมใช้ชื่ออีดอกนะคุณผู้ชม ไปก๊อปชื่อเข้ามาครับขอยืมหน่อยขอยืมหน่อยเอาชื่อมาเรียกแขกหน่อยฮะ
Building.
เอาชื่อมาเรียกแขกแล้วคุณอีดอกอ่ะเขามาด้วยเว้ยแล้วเขาแคปรูป รูปหน้าห้องอ่ะว่ามีรายชื่อใครบ้างตอนที่กำลังเลือกเข้าห้องอ่ะนะ แล้วเขาแคปชุดรูปห้องนี้มาให้ผมดูว่าเนี่ยมีคนมาใช้ชื่อเขานะชื่ออีดอกเป็น host ด้วย <laughs> ผมเองฮะผมเอง แต่ผมยังไม่ได้บอกเขานะเดี๋ยวผมรอให้เขาเห็นคลิปเอง <laughs> ไปยืมชื่อเขามาใช้ฮะ ยืมมาโดยไม่ได้บอกเขาเรียกขโมย <laughs> ขโมยชื่อมา เออ เราขี้เกียจคิดชื่อแล้วอ่ะ ขอยืมหน่อยแล้วกันนะ ตรงนี้ ไปก๊อปชื่อคนอื่น มายิงปั๊มกูใช่ไหม ไม่จบหรอกเมื่อกลัวไม่จบหรอก มาดิมาดิมาดิแน่ยิงมา แหมทำเป็นหยอกหยอก ไม่จบหรอกอย่าเผลอแล้วกัน กล้ามายิงปั๊มเราจนแตกได้ยังไงฮะ เรายิงหยอกหยอกเขาเองนะเขายิงของเราแตกเลยฮะคุณผู้ชม ยอมได้ที่ไหนฮะ ยอมไม่ได้หรอกเรื่องแบบนี้ MCV มาเพิ่มอีกสักหน่อยดิ กันเหนียวไว้ก่อนนะคุณผู้ชมตอนนี้มีแค่3อันนะมัน หลงเหลงเกินไป ตรงนี้เราจะเสริมป้อมไว้ด้วยฮะ เพราะว่าบ้านเขียวมันเตรียมฮอไว้นะเดี๋ยว จังหวะเราชุลมุนเดี๋ยวมันมาหลอยเอาสปายเราฮะคุณผู้ชม ป้องกันไว้ก่อน วางต่อไปข้างหน้าได้แล้ว นี่ไงป้องกันไว้ก่อน ไม่ให้นาย เอาสปายเราได้ง่ายๆหรอกเพื่อน มันไม่ง่ายหรอกเพื่อน วางไปฮะ ไปไปไป ตอนนี้เป็นช่วงของการฟาร์มการป้องกันคุณผู้ชม โอ้ ข้าวนักเหรอมาเมื่อกี้ยิงปั๊มกูใช่ไหมกูบอกแล้วเรื่องกูกับกูยังไม่จบเพื่อน ยังไม่จบมึงอย่าเพิ่งรีบไปหาคนอื่นมากูจะระเบิดของมึงคืน มานี่มาเพื่อนไม่ต้องห่วงของมึงเละแน่ มึงเละแน่ ขอปั๊มละนะไอ้น้อง บึ้มไปซะไอ้น้องบังอาจยิงปั๊มกูอ่ะ นี่อันอยู่นี่มาไอ้หนู ระเบิดแน่ ไปพร้อมลงซ่อมซะแล้ว MCV เหลืออันสุดท้ายใช่ไหมล่ะแต่ผมไม่น่าจะเหลือพอยิงมาแล้วฮะ โอ้ไม่ทันรอดไปได้คุณผู้ชม มันรอดไปได้มันรอดไปได้ฮะ ให้ตายให้ตาย ขายนี่ออก นี่ออกไปข้างนอกไป คนบินมาเพิ่มฮะ หมั่นไส้ฮะยิงปั๊มผมคุณผู้ชมยอมได้ที่ไหน ต้องจัดการกับมัน อ่อนไปไม่ได้หรอก นี้แล้วกัน นี่ขายออกให้หมด นะฮะนี่เดินออกไปเลย เพิ่มฐานคน ฟาร์มใหม่เหนื่อยไหมล่ะเพื่อน เหมือนเราไงเมื่อกี้เราก็ฟาร์มใหม่เหมือนกัน ไม่ทำเราก่อนอ่ะแล้วก็ต้องโดนบ้างเป็นธรรมดาเรื่องปกติเพื่อนสัจธรรมไงทำอะไรได้อย่างนั้นนะเพื่อน ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะเพื่อนนะก็ต้องทำใจอ่ะนะ หมอนี่มาแคมป์ข้างบ้านผมคุณผู้ชม โมโหอะ โมโหอะ ไปดูด โหมันสร้างโรงซ่อมแล้วอ่ะผมกะว่าจะไปดูด MCV มันสักหน่อย มันสร้างโรงซ่อมเสร็จแล้ว แย่เลยผิดแผนน่ะ อ้อมข้างหน้าด้วย กันไว้ก่อน นี่ฮะ มันสร้างโรงซ่อมแล้วอะทำไงดีวะ อันนี้ก็ออกคีย์ล้อปุ๊วุ่นวายจังเลย รถสอยมันหน่อยดิ ไฟฟ้า เรียงรายขึ้นมา เรียงรายครับไฟฟ้ามาแล้วฮะ ไฟฟ้าคนบินไฟฟ้าคนบิน โอ้นี่บักอีก ป้อมสอยก็ต้องมานะฮะ ทีรอบเริ่มออกมาแล้วอู้ฮอจะไปไหนอะเพื่อน
Unit ready.
เอาคนวาร์ปมาเพิ่มอีก เดี๋ยวผมจะใช้คนวาร์ปมันกับมันให้ได้ ผมจะเอามันให้ได้ มันคือเป้าหมายคุณผู้ชม เราต้องลุยกับเป้าหมายของเรา ป้อมสอยวางไปฮะ ฐานไฟวาง เอา ไปวิ่งอ้อมทำไมแล้ว เซตเป็น4ไว้ กระโดดมานี่มุมนี้ เตรียมตัว เดี๋ยวรอมันหายก่อน ไฟฟ้ามาอีกไอ้น้อง เอาฐานแม่มันคุณผู้ชม จะเอาฐานแม่มัน เอาให้ได้ ผมไม่ยอม มาเหลี่ยมนี้ โดดดูด โอ้มันมีซิลเหรอ โอ้มันมีซิลอยู่ โอ้โหยิงพริบตาเดียว มีซิลอยู่เมื่อกี้ โอ้ไม่ทันเห็นซิลมันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราอาจจะต้องเปลี่ยนแผนไปบักปั๊มมันแทนนะ
Construction complete. Unit ready.
โอ้ MCV มันมีซีลเฝ้าอยู่ด้วยเว้ยแจ๋วว่ะ
Construction complete.
แจ๋วเลยว่ะแจ๋วเลยว่ะ นี่ขายออกไปดิ
Structure sold.
เดินออกไปดิไอ้หนู
Unit ready.
รถสอยมาอีกฮะ เราต้องการรถสอยเลอะๆตอนนี้
New rally point established.
รถสอยเลอะๆขอรถสอยเลอะๆไม่ใช่เป็นสี
Unit lost.
มาใหม่มาใหม่ มาใหม่มาใหม่ฮะไม่ต้องห่วง ขยันมาอยู่แล้วเราอะ
Unit ready.
ไอเรามันคนขยันอยู่แล้วเพื่อน มาเลย
Building. Unit ready. Construction
อันนี้ขายออกตรงกลางนี่ขายออกไปเลยฮะตรงกลางนี่ให้โล่งเลยนะปล่อยโล่งฮะคุณผู้ชม อะไรอ่ะส่งอะไรมาส่งอะไรมาน่ะ
Unit ready.
ไม่เหมาะ
Unit ready.
เยอะไป ผมว่าเอาแค่2ตัวพอ2ตัวมานี่มุมนี้ อ่าฮะ แจ๋วไม่โดนยิงฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ ปั๊มเตรียมบั๊กได้เลย มัวมองอะไรอยู่เพื่อน นี่ไงมันคือแผน นี่ไงมึงโดนโดนเพื่อนโดน โดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งโอ้ยชิบหายแล้ว มัวแต่ไปบักปั๊มเขา มานี่ รถสอยด่วน รถสอยด่วน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ตัวยแล้ว ต่อยมันลงมาครับ นายมาไม่มากพอเพื่อนนายมาน้อยไปฮะ เท่านี้มันน้อยไปเพื่อน อะไรเพื่อน เพื่อนทำอะไรเพื่อน ทำอะไรฮะ โอ้จะมาผสมลง คนบินย้ายมาข้างหน้า ข้างหลังรถสอยก็พอแล้วไม่ต้องห่วง โอ้ไล่ทิ้งระเบิดใส่ฐานแม่โอ้โหโอ้โหจะทันนะเพื่อนจะทันนะเพื่อน จะทันนะเพื่อนล่วงหมดแล้วนะเหลือ3ลำเองนะเพื่อน อะไรอะไร ลำสุดท้ายออกยังมีอีกวะเออลำสุดท้ายของจริงนะเพื่อน อู้ยังจะมาก๊อก2อีกเหรอ เกินไปแล้วนะ ไม่คิดจะสู้กับคนอื่นแล้วเหรอ เราไม่ได้ทำอะไรนายเลยนะขนาดในแคมป์บ้านเราเรายังไม่ทำอะไรนายเลยแท้ๆนะนายทำอย่างนี้กับเรานะ ได้เลยไม่มีปัญหาเพื่อน อยากมาก็มา เราได้หมดอยู่แล้วถ้านายสดชื่น ถ้านายสดชื่นเราก็ใช้ได้อยู่แล้วมาเหอะ ขั้วหลีเราต่อฐานมาแล้วด้วยนุ่นเห็นไหม นายเห็นไหม นายเห็นไหมว่ามันฟาร์มฐานรัวๆแล้วนู่น อู้ยังเอาคนบินมาซ้ำอีก เกินไปแล้ว มันเกินไปแล้วเพื่อน โรงแรกวางไว้ข้างหน้าเลยข้างในเดี๋ยวเราจะเป็นโรงรถถัง โอ้โหมายิงกูโอ้แขนจัดแขนจัด แขนจัดเอาดิมึงเข้ามาดิเข้ามาอยู่ในแก๊ปนี่มา เข้ามาในแก๊ปสิว่านี่ไฟหมดยาวอีกแล้วเนี่ยต้องซ่อมฐานไฟด้วยนะคุณผู้ชม ฐานไฟเวลามันแบบหลอดพลังมันลดนี่กำลังไฟมันตกนะฮะ ต้องซ่อมขึ้นมาคุณผู้ชม นี่ซ่อมซ่อม ซ่อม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 ให้หมด อุ้ย เบอร์หนึ่งมาเร็ว อย่าติ๊กตอกกูนะอย่าติ๊กตอกกูนะขอร้อง โดนอะไรไปวะ ติ๊ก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 อยู่เนี่ย ติ๊ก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 อยู่เนี่ย โอ้ยระเบิดอะไรเนี่ยฐานแม่เหรอ โอ้ต่อป้อมเข้ามาหน้าบ้านผมเลยเว้ย โหดไปแล้วไอ้หมอนี่ นี่ตรงนี้มันบั๊กอะ ซ่อมซ่อม ยิงทิ้ง ยิงทิ้ง ไม่ให้ต่อ ห้ามต่อโว้ย ไม่ต้องต่อมาเว้ย มาดิฮะมาดิฮะเบอร์ไอ้นี่สามบั้งมาอยู่ตรงนี้เลยฮะ รอรับเลยสามบั้งไปจอดรอรับไปเลย นี่หนึ่งคันมานี่ดิ Battle Lab ฐานคนมาเพิ่มอีก ยังไง ยังไงจะเอายังไงกันต่อ แน่จริงก็มาเลยอยากบวกก็มาเลยไอ้หนู ยังไงต่อก็ว่ามาเลยไอ้หนู ฐานคนเพิ่มอีก มาดิไอ้หนูมาดิ จะเข้าก็มาเลยน้อง ฐานคนอีกไง อยู่ตรงกลางดีกว่าอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมันบังทางออกรถถังนะฮะเดี๋ยวมันติดไปหมดอีก ไฟฟ้าหูไปหันต่อหันไปหาโซเวียตว่ะอ๋อโซเวียตหันกีล้อไปหามัน หลังบ้านแกโล่งอีกแล้วนะ คนวาร์ปมาฮะ บ้านแกโล่งอีกแล้วนะเตรียมตัวเลยเพื่อนเตรียมเงินหมดได้เลย กระเป๋าแบนแน่วันนี้วัยรุ่น เป๋าแบนแน่วันนี้กูบอกเลยกูจะเอาให้หมดบ้านเลย อู้ของมันเยอะจังเลย เยอะจังเลยอ่ะเพื่อนเยอะจังเลยเหรอ โอ้เกะกะจังเลย วางสักที ไม่น้อง ไม่น้อง อู้อู้อู้กะถล่มโซเวียตให้ได้เลยว่ะ กะเอาให้ได้ว่ะอู้ได้สามบั้ง สุดยอดไปเลยเก็บฮะสามบั้งเก็บ สามบั้งเราไม่ใช้ใช้ไม่เป็นนะสามบั้งเฝ้าบ้านอย่างเดียวเป็นกองกำลัง BHQ ใช่ไหม พี่หน้าแมวบอกผมฮะสามบั้งคือกองกำลัง BHQ ฮะ มาตรงนี้คนวาร์ปอ่ะ จะโดน จะต้องโดนบักปั๊มแน่นอน อุ้ยพี่ซึมยิงถึงเหรอ ถอยหน่อย โดดมานี่แล้ว
Unit promoted. Unit lost.
หายเร็วๆดูด โดนหมดทุกปั๊มฮะ โอ้ยมีหมาโอ้จากอาจจะเอาฐานแม่ต้องหน่อย <laughs> แม่งโดดมาเจออเมริกันเชฟเพิร์ดคุณผู้ชม โอ้ยตายเหอะกะจะเอาฐานแม่มันสักหน่อยโอ้หันมาหาผมด้วยหันมาหาผมด้วยเราแค่แวะไปทักทายนายเองเบาๆเองมาดิมาดิมีคนบินนะ คนบินกับสามบ้างนะเอาเหรอเอาเหรอ เพิ่มฐานคน ก็ป้อมสอยป้อมสอย ผมว่าเราต้องเพิ่มฐานรถขึ้นว่ะคุณผู้ชม เราออกรถช้ากว่าเขาเยอะเดี๋ยวเราต้องเพิ่มฐานรถขึ้นนะฮะ ฐานแม่นี้หลบไป นี้แล้วก็ บ้างเดียวมานี่ ฐานรถอยู่ตรงนี้ แล้วก็เพิ่มอีกฮะ อันนี้ไปอยู่มุมนู้นเลย chopper มันลุกหมดแล้วเราไปได้แล้วเพื่อน
Construction complete. Primary building selected.
ฐาน รถถังอันนี้หลบไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็เอาเพิ่มอีกอันหนึ่งฮะมาไอ้หนู เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เตรียมออกไปบวกกับเขาได้แล้ว เตรียมตัวบวกกับเขาได้แล้ว เราอยู่ในรังมานานเกินไปแล้ว มานี่ ฐานคนอีก
Unit ready. Construction complete. Player defeated.
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวได้เห็นแน่คุณผู้ชมมันจะมีแชทมาว่า เงินฉันมันนี่มันนี่ มันนี่หมด มันต้องมีแน่นอนคำนี้มันต้องมีคำว่ามันนี่โผล่มาอย่างแน่นอน เชื่อผมไหม รอดูได้เลย ขอทำนาย <laughs> มันจะไม่มีได้ไงโดนบั๊กไป3ปั๊มขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเดียวเงินหมดผมบอกเลย ไม่หนูพี่ออกมาแล้วนะ ไม่ยอมแล้วนะ
Construction complete.
อ้าวนั่นเหรอยิ่งใหญ่นะเหรอเพื่อน
Construction complete.
เพื่อนยิ่งใหญ่เหรอ
Deploy here.
ยิ่งใหญ่จริงหรือเปล่า
Construction complete.
นี่ออกมาตึงกำลังแล้วนะ มาดิคนบินน่ะ คนบินแน่จริงมาเลย
Building. Construction complete. Training.
ในแน่จริงในส่งมาเลยวูอะไรอะไรขยับอะไรตกใจนะอย่าขยับเยอะ
Building.
เราคิดตกใจเพื่อน
Unit ready. Building.
โอ้พิซซึมยังเหลืออีกหลายคันเลย โอ้ขยับขยับขยับรอ นี่เราต่อฐานเข้าไปฝั่งนู้นแล้วนะเพื่อน
Construction complete.
ไม่ทำอะไรหน่อยอ่ะจะให้เราขยายจริงๆเหรอ
Unit ready. Construction complete.
นายบวกเข้าไปทั่วน่ะ นี่แน่ลงแร่มาแล้วก็ลงรถอ่ะเนี่ยเพื่อน ขยับมาทำไมขยับมาทำไม ยังไม่ยอมไม่ยอมให้ขยายอ่ะเพื่อนโอเค ทำอะไรสักอย่างเพื่อนทำอะไรสักอย่างคนบินมาแล้ว
Unit promoted. Unit ready.
นั่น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 ไม่ยอมด้วยไม่ยอมด้วยเอาดีเอาดีเรามีคนบินเยอะนะเพื่อนคนบินเราเยอะนะเพื่อน วิ่งไปไหนในบ้านกูมี3บ้างอยู่
Unit lost. Construction
จริงเจอกับคนบินก็พอแล้วในบ้านเรามี3บ้างอยู่ในไม่ไหวหรอก
Unit ready.
เนี่ยให้เจอบ้างเดียวข้างหน้านี่อย่าเข้าไปในบ้านดิ เอามามามาดิมามาดิ มาดิ เอามาดิ
Unit promoted. Building. Unit ready. Unit lost.
ทำไมมีแต่เอฟวีเพื่อนพี่ตื้มหายไปไหนหมดอ่ะพี่ตื้มไปไหนหมดอ่ะ
Unit ready.
มีตังค์หรือเปล่ามีตังค์หรือเปล่าด้านกันกูว่า
Unit ready. Unit lost.
ผมกะแล้วว่าคำนี้ต้องโผล่มาเว้ย ว่าแล้วมันต้องมีคำนี้แน่ๆ
Unit promoted.
โอ้มันงงมันงงมันเขาน่าจะไม่รู้นะว่าบั๊กปั๊มโดนบั๊กปั๊มอะไรอย่างเงี้ยว่ามีวิธีบั๊กปั๊มอยู่อะไรเงี้ยเขาน่าจะไม่รู้เขางงนะเนี่ยว่าเงินทำไมเขาหมดเว้ยเขาโทษเป็นความผิดของแมปเว้ย เอ้า ไอ้เลวนี่ออกมาวุ่นวาย วุ่นวายอ่ะเพื่อนวุ่นวายเหรอ วุ่นวายอ่ะเพื่อน วุ่นวายอะไรเพื่อนฮะวุ่นวายอะไร วุ่นวายอะไร มาเคาะไอ้หมอนี่ต่อ
Unit promoted. New construction options.
มันน่าจะหมดตัวเลยอ่ะเพราะว่ามันโดนบั๊กไป3ปั๊มปกติถ้าโดนไปปั๊ม2ปั๊มนี่เงินมันจะน้อยมากคุณผู้ชมขึ้นช้า นี่โดนไป3ปั๊มเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าโดน3ปั๊มจะเป็นยังไงนะ แต่น่าจะแบบไม่มีตังค์เลยอ่ะ Attack คืออะไรอ่ะให้เขาโจมตีเราเหรอให้เขียวโจมตีอย่างนี้เหรอโอ้เขียวฟังคำสั่งด้วยแหม สั่งง่ายจังเลยนะ โอ้สั่งง่ายจังเลยนะแกลืมไปหรือเปล่านะว่ามันโจมตีแกเมื่อกี้อ่ะมันทำให้แกไม่มีบ้านแกรู้เปล่าเนี่ย แล้วไปฟังมันสั่งอีกเนาะ มาเหอะมาเหอะเขียวมาเหอะนี่กูจะไปเอาไอ้หมอนี่เมื่อกี้ยิงปั๊มกูกูยังไม่ลืม ทำกูไว้เมื่อกี้ คุณทำผมได้ยังไงวะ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 ส่งคนบินมาทำไม ส่งมาทำไมเอาดิเอาดิมาดิขยับ cover มาเรื่อยๆฮะมาเนี่ยฮะผมมาพร้อมป้อมสอยอ่ะคุณมีคนบินสักกี่ตัวกันเพื่อน มีกี่ตัว ไม่ออก unit แล้วไม่มีตังเลยเหรอโดนสามปั๊มนี่ไม่มีตังเลยเหรอ ไม่รู้ฮะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เห็นไม่ออก unit เลยอ่ะ สงสัยไม่เหลือเงินเลยฮะคุณผู้ชม แต่ปกติไม่มีปั๊มมันก็ มัน <laughs> ถามอย่างเงี้ยมันถามปกติไม่มีปั๊มมันก็ไอ้นี่นะมันก็ยังมีเงินเพิ่มอยู่นิดๆหน่อยๆนะ หรือมันออกเป็นคนบินวะ ไม่บอกไม่บอกฮะอย่าไปบอกเขาให้เขามาเห็นคลิปเองว่าเขาโดนบักปั๊มไปฮะคุณผู้ชม ให้เขามาแบบเห็นคลิปแล้วอ๋อ มันเป็นอย่างนี้ <laughs> กูโดนอย่างนี้นี่เอง ยิงฮะไม่เลี้ยงแล้วไม่เลี้ยงแล้วไปเพื่อนโอเค มาไอ้เขียวจอมยุ่งเขาสั่งปุ๊บมึงทำปั๊บเลยนะ มานี่มา พิซึมนายเยอะนักเหรอฮะโดนปิดล้อมหน่อยไหมอะเพื่อน โดนปิดล้อมหน่อยไหม กระดึบฮะ เอาสิฮะผมกระดึบมานะฮะ ผมดึบมาแล้วนะฮะคุณ เอาสิฮะ คนบินคุณมีเท่าไหร่อะครับ คุณมีเท่าไหร่อะครับ ผมเก็บพิซึมคุณนะฮะทำเป็นเล่นไปหมดแล้วนะฮะหมดนะฮะ อ้าววางงี้ผมก็ย้ายเนี่ยไม่เห็นยาก <laughs> ผมกระดึบมาอีกชั้นแล้วนะฮะคุณผู้ชม เอาไงเพื่อนเอาไงเอาถอยคนบินถอยคนบิน ถอยคนบินก็พลาดเดี๋ยวเอาคนบินกูเข้านะเอานะ เอานะเพื่อนเอานะ เอานะป้อมสอยกูมาแล้วเพื่อน ยังไงเนี่ยยังไงไหวเปล่า เพื่อนยังไหวหรือเปล่า โอ้ยต่อไม่ได้ต่ออีกเอ้าต่อไม่ได้อีก คนบินมันล่วงคุณผู้ชม ไม่ต้องตรงต้องต่อมันแล้วลุยเข้าไปเลย ลุยเข้าไปโลด อุ้ย Black Eagle 3บ้างเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหม สงสัยไปเก็บ